สบายดีท่านผู้ชม ดึกดึกดื่นดื่นๆเนาะบ่มีหยังกิน มาต้มมาม่านี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย ใส่ไข่ไปนำ ใส่ไข่ไปหน่วยหนึ่งเนาะ ตอนนี้นะ น้ำฮ้อนกะกำลังเดือดแล้ว มากินฮอบดึกอีก บ่ได้กินแล้วมันนอนบ่หลับ เดี๋ยวจะเทน้ำฮ้อนใส่ก่อน โอเค น้ำฮ้อนดีดแล้ว เทน้ำฮ้อนลงไปเลย อู้ โอเค เลิศได้เมนูเลิศ นี่ สุดยอด เมนูฮอบดึกของอีโบลากาเอาฝาหม้อมาปิดไว้สักพักเนาะ มาเปิดเบิงอู้เป็นตาแซ่บ